ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนิกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรสู่การปฏิบัติ
ภารกิจสำคัญท่านผู้อำนวยการครับก็เลยมอบหมายให้ผมโดยท่านผู้กองบุญเจริญสีขาวนะครับได้มาประสานกันบัตรจากคำกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการก็ได้ทราบ
สอง
ความตั้งใจวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ การดำเนินการต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยต้องขอขอบคุณ ทางผู้อำนวยการ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มศรีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ